แท่งไม้มวล ห้า กิโลกรัม สาม กิโลกรัม และ สอง กิโลกรัม วางติดกันบนพื้นเกลี้ยง ถ้าออกแรงผลัก สิบ นิวตัน ดังรูป จงหาขนาดของแรงที่แท่งไม้ สอง กิโลกรัม กระทำกับแท่งไม้ สาม กิโลกรัม ลักษณะนี้นะครับ เรามาดูก่อนแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนะครับ ก็คือนี่ครับ เขาสนใจว่าแรงครับที่แท่งไม้ สอง กิโลกรัมทำกับแท่งไม้ สาม กิโลกรัมนะครับ ซึ่งจะเท่ากันนะครับ กับแรงที่แท่งไม้ สาม กิโลกรัมทำกับแท่งไม้ สอง กิโลกรัม ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นแรงคู่กริยาปฏิกิริยากันตามกฎข้อที่สามของนิวตันนะครับ นะตัวนี้ มาร์กเอาไว้ก่อนนะครับ โจทย์ลักษณะนี้เราจะคิดรวมทั้งระบบ หรือจะคิดแยกส่วนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ในที่นี้จะขอคิดรวมทั้งระบบก่อนเลยนะครับ ว่าอันนี้ก็คือทั้งระบบก็คือนี่ครับ ทั้งก้อนนี้เลยนะครับ ให้เรามาคิดรวมทั้งระบบนะครับ โอเคนะ ซิกมา F ครับ เท่ากับ เอ็ม เอ เพราะว่าเป็นการเคลื่อนที่ด้วยโดยมีความเร่งใช่ไหมครับ แรงที่กระทำกับระบบนี้มีแค่แรงเดียวคือ สิบ นิวตันครับ เพราะอะไรครับ เขาบอกว่าพื้นเกลี้ยงหมายความว่าไม่มีแรงเสียดทานมาเกี่ยวข้องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมีแต่แรงผลัก สิบ นิวตันเท่านั้นนะครับ มวลทั้งหมดนี้ ห้า บวก สาม บวก สอง ได้เท่าไหร่ครับ ให้เวลาคิด หนึ่งนาทีนะครับ ไม่ขนาดนั้นนะครับ สองวิก็น่าจะออกแล้วนะครับ สิบ วิ อ่า พูดผิดนะครับ สิบ กิโลกรัมนะครับ A นะครับ อ่า คูณกับ A เพราะฉะนั้น A เท่ากับอะไรครับ หนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง คราวนี้เป็นไงครับ นี่ก็คือความเร่งของทั้งระบบนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัววัตถุ สอง กิโลกรัมนะครับ มันติดไปกับระบบนี้ด้วยนะครับ วัตถุนี้ก็จะมีความเร่ง หนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้มาดูที่มวลนะครับ สอง กิโลกรัมเราบ้างนะครับ เราแยกส่วนมาดูนะครับ มวล สอง กิโลกรัมนะครับ ก็จะมีอะไรครับ แรงกระทำกับมันก็คือแรงอะไรครับ แรงที่มวลสามกระทำกับมวลสองใช่ไหมครับ อ่ะไม่มีแรงเสียดทานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมการมานะครับ แรงเดียวที่มีกระทำกับมันก็คือแรงที่มวลสามกระทำกับมวลสองครับ มวลของระบบนี้นะครับ เฉพาะ สอง กิโลกรัมก็ สอง เข้าไป ความเร่งก็คือ หนึ่ง นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง นิวตัน เพราะฉะนั้นแรงที่เท่ากันก็คือแรงนะครับ ที่มวล สอง นะครับ กระทำกับมวลสาม ซึ่งก็คือสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนั่นเองนะครับ จะเท่ากับ สอง นิวตันนะครับอันนี้โจทย์เขาสนใจว่าแรงที่ มวลสองกิโลกรัมกระทำกับมวลสามกิโลกรัมนะครับซึ่งจะเท่ากัน กับแรงที่มวลสามกิโลกรัมกระทำกับมวลสองกิโลกรัมนี่แหละครับ โอเคนะครับก็คงไม่ยากเกินไปนะครับสรุปว่าเราคิด รวมทั้งระบบหรือคิดแยกส่วนก่อนก็ได้ซึ่งตัวนี้ เราคิดรวมก่อนนะครับ ก็แล้วแต่ข้อนะครับอย่าไปจำเป็นให้เป็นสูตรตายตัวนะครับมันแล้วแต่พลิกแพลงแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ